ยาย
นี่เทเขาป้าก็ยายนะเขายายเสก็ตะวันเสเนี่ยเนี่ย
เขายาย ยายยายได้นะยายชื่อยายได้นะ
ที่ยายวันหน้า
ยายวันนา ไอ้ได้นะทุกคนได้นะ
ใจนำรักอุ่นนายชีพรัตนพันธ์
เออรัตนพันธ์เป็นได้ครับกำนันกอปอ
เออนั่นเลย ไอ้ ตากบอ้าคนนายชีพไอ้ตาวันพ่อก็ตากบอ้าก็นายชีพ
อ๋อ อ๋อเป็นอา
นี่อ้า
อ๋อไล่ร้ายตรงนี้ยายให้นะ
นี่ควายไปนั่นนะสิวันตะวันวันหลายร้าย
อ๋อ
ได้เป็นเส้นเนี่ย
เขาให้เขาให้กัน
ก็ง่าย ก็ง่ายอันก็
ตึงกันเราให้ตีกัน
ให้สีก็ให้ตา
อ๋อ
ซึ่งปลาเอาไว้ สามเส้นนี่นะปลาเอาไว้อีสมุดสามเส้นตอนนั้นให้ปุ้ย
ครับ ให้รู้
ให้รู้ไปซื้อนู่ซื้อซื้อรถ ไม่กู
บ้ายเลยพอมีควายถึงบ้ายเลยไหม
บ้าน
เย็นดีนะ
ใช่
เขามันก็เวนคืนนั่นแหละกันนะยาย
เวียนเวียนขึ้น
อ๋อ
เขาเวียนขึ้นเขาให้ไม่ฉันฉันซื้อรถ
แต่
สี่เส้น
แต่ถ้าเราไม่กล้าให้กันถ้าเราไม่ให้กันเราเขาไม่ได้ทำไหม
เขาไม่ได้ทำ
อ๋อนี่ยายวันยายยายวันหน้า
จ้ะ
ยายวันหน้ารัตนพันธ์
ล่วงเขามาเขามาพ่อมาทุกอย่าง
นี่ครับฝ้ายควายควายก็บูเจ็ดอำเภอพนม
นี่นี่นี่หมู่สาม
ควายก็ นี่
ฝ่ายตะวันหมู่เจ็ด
อ๋อ
นี่ปานอยู่หมู่สาม <laughs> ติดในติดค่ะ
หมูรามนะป้านะ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งนาไอ้หนูเจ้าเจ้ากบหมู่เจ็ด
ปาวันนารัตพันธ์ กำนันทวีป
ทวีป
ทวีปรัตพันธ์นะครับ
รัตนพันธ์
นี่ก็เกล็ดความรู้เอาเก็บไว้ให้ครับฝ้ายก็ตาวัน
อืมนี่ก็คือชื่อฝ่ายตะวันนะ
นี่นี่แหละครับ แหล่ควายครับแหล่ควาย สวยเหนือที่เป็ดกี่ไร่อะใหญ่ ทั้งหมดรวมๆเลย
ไม่ทราบ ไม่ทราบว่ากี่ได้ยัง
เต้นก็ว่าเราเป็ดที่ไร่วะ
ได้ร้ายแล้วเขาช่วยควายดูสู้
นู่บ้านกำนันก๊อฟดวงนู่
ยังโมนูไปแล้วหรอกควายคอนรองช่วยโม
ตรงนี้
โถนองเด้เนาะ
ครับขอบคุณยายแกให้ไว้
ไม่ไหวทำความเจริญ
ทำความเจริญเนี่ยนะ
ใช่
สร้างความเจริญเราเที่ยวไปไหนอะชีวิต
ใช่ใช่เราจะยกไปไหน
เออ
คงมา
ยาย